รู้แต่ว่าพอหมาพันธุ์นี้ค่อนข้างที่จะแพง
อ่า
เราคิดว่าเออพออยากจะมีได้อะไรก็เลยแบบลองมาดูแล้วยิ้มแน่
ค่ะ แล้ววันนี้สิ่งที่เกิดขึ้น
ๆวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ <laughs> ไอเราก็รีบไง
เออ
เราก็รู้สึกว่าเราอยากอยากได้แล้วแล้วเหมือนเขาก็มี
อ่า
generation ของเขาแบบว่าคอกนี้เป็นอะไร
อ่า เออเออเออ
ซูลูคืออ้วนที่สุดในนั้นนะ
เรารู้สึกว่ายายคนนี้ยิ้มให้เราแน่
แล้วยายคนเนี้ยจ่องที่สุด
ๆ อ้าว
รูปตอนเด็กคือจ่องแบบ
จองมาก
หน้าแบบจ่องๆเลยอ่ะมันเลยคิดว่า
หน้าเป็นไงไหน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 ลองทำซูลูตอนนั้น
หน้ามันหน้าหน้ามันเศร้าเลยออกไปทางเศร้าหน้ามันแบบ
หน้ามันเศร้า เฮ้ยสงสารมาก
หน้ามันประมาณมันประมาณแบบเหมือนกลัวเพื่อนรอบข้างเลยอะไรเงี้ยเหมือนที่ฟาร์มเขาส่งมาให้ดูว่าก็มีรูปที่เพื่อนวิ่งเล่นแต่ว่านางนอนอยู่กับที่
อ่าอ่า อุ้ยตายละ
ใช่คิดว่า
เรารู้สึกว่าสนใจน้องคนนี้มาก ก็เลยจิ้มไปเลยว่าเอาคนนี้
ได้ เหลือน้องคนเดียวครับ
อ๋อ ที่เหลือเพื่อนเพื่อนไปหมดแล้ว
เพื่อนเพื่อนมีเจ้าของแล้วครับเหลือน้องคนเดียว
ก็เหลือซูลูที่หมอบอยู่อย่างนี้อ่ายังไง
แต่แต่ในตรงนั้นคือก็รู้สึกว่ามันก็เป็นพรหมลิขิต
อ่าเอาล่ะ
เออเพราะว่าตัวอื่นก็จะดูเป็นชิบะจริงๆไง
เออ
อันนี้มีความเป็นชิบะตาตี่นิดๆใช่แล้วก็คิดว่าการยิ้มเนี่ยโตมามันยิ้มได้เดี๋ยวมันก็ยิ้มได้
อ่า อาจจะตาตีเหมือนยีนตรงนี้ เออ เดี๋ยวเราค่อยสอนอืม
ใช่เขาก็ยิ้มขึ้นได้นิดนึงแต่พอมาถามมาเจอจังหวะแรกเลยก็รู้สึกว่าตกหลุมรัก
อ่า ตกหลุมรักคนคนนี้
รู้สึกว่า ใช่ละจริงๆผมมีถ่ายยินยางไว้แล้ว
อ่า
เดี๋ยวทุกคนไปรอดู
แล้ว
emotion แรกก็ได้นะผมมีเก็บไว้แล้ว record ไว้แล้วเดี๋ยวรอดูกันอีกทีนึง
อ่า ถามดีกว่าว่าแล้วตอนนี้น้องยิ้มยัง น้องเคยยิ้มให้คุณไหม <laughs> ทำไงดี ทุกคนทำไงดี
น้องก็ยิ้มอยู่บ้างก็ยิ้มอยู่บ้างใช่ก็แต่เป็นจังหวะหน้าของเขาเขาก็จะยิ้มแต่ถ้าจะสั่งให้เขายิ้มเขาไม่ยิ้มหรอก
อ่ายิ้มอยู่บ้างเนอะ อ๋อ เขาก็ไม่ยิ้มเนอะ
คือคือเขาจะมี moment มาอ้อนของเขาใน
อ่าอ่าอ่า
พูดไปเหมือนโกหกเลยอะเหมือนผมยิ่งพยายามพูดว่าแบบเขาอ้อน
ไม่เพราะว่าเราเห็นในคลิปเนอะ จริงๆในคลิปอะน่ารักมาก ก็คือแบบน้องก็จะพยายามแบบมาก็แก๊กก็แก๊กอยู่กับคุณตลอดเวลา
เหมือน เหมือนเมื่อวานไงผมถ่ายหลักฐาน
เออ